รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมัน ปตท บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
บางทีเกี่ยวกับเพื่อนมันก็เป็น
อือฮึ
แต่เพื่อนมันเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อนส่วนใหญ่แล้วต้องหวังดีทั้งนั้น
ค่ะ
ไม่ได้หวังไม่ดีแต่เพื่อนคนนี้ไม่ได้ชวนให้เขามา
ใช่ อืม
เพียงแต่ว่าเพื่อนเขาซื้อบ้านใหม่ก็อยากจะ
ใช่
ชวนเขามา
อืมดันมาถูกใจเอง
ดูมาเที่ยวบ้าน มาโชว์ มาโชว์บ้านของเขา
<laughs> ดันมาถูกใจเองนะคะค่ะ
<laughs> ครับ แล้วคือคือเวลาเราไป วิเคราะห์ที่ตรงไหนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องไล่ให้ครบทั้งหมด
อืม
สี่หลักด้วยกัน
ปัจจัยต่างๆใช่ไหมอาจารย์
สี่หลักครับสี่หลักก็คือหนึ่ง ทิศทางและสิ่งแวดล้อม
อ่าฮะ
ทิศทางสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ฤกษ์ที่เข้ามา
ค่ะ
และกับดวงของเจ้าบ้าน
สี่อย่าง
ครับสี่อย่างให้ครบเพราะงั้นในนี้
อืม
ตัวบ้านล้มเหลวล้มเหลวตรงนี้เนี่ยตัวบ้านนั้นเกิดจากองศานี้ไม่ถูก
อืม
เพราะงั้น
ทิศทางไม่ถูกแล้ว
ยังไงยังไงก็ ยังไงยังไงบ้านหลังนี้ใครมาอยู่ไม่ล้มเหลวมากคือถ้าดวงดี ก็ ก็เขาก็ยังอยู่ได้นานหน่อย
อือฮึ
ถ้าดวงไม่ดีก็อยู่ได้สั้นหน่อย
แสดงว่าถ้าสมมติคน
ก็คือต้องต้องไม่ดีแน่นอน
คนดวงดีมาอยู่เขาก็อาจจะไปเรื่อยๆแต่เมื่อเขาดวงเขาอ่อนแอหรือดวงอ่ะเรียกว่าในช่วงดวงที่ไม่ดี
ครับ
ก็จะตกเหมือนกันทุกคนถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับ ครับ
อืม
คือต้อง ไล่จนถึง ต้นเหตุจริงๆอะว่า
ค่ะ
แล้วทำไม บ้านอื่นไม่ไปซื้อต้องมาซื้อบ้านหลังนี้ครับเพราะงั้นเราก็ต้องไปได้แต่ไล่ไปถึงตัวดวง
ใช่ ค่ะ อืม
มันก็สะดุดที่ดวงเพราะ
อืม
ดวงในช่วงที่เขามาซื้อตรงเนี้ยเพราะงั้นดวง
ค่ะ
กำลังสะดุดตกต่ำพอดี
อ
ครับ
ืม
เพราะฉะนั้น เนี่ย แต่แต่ตกต่ำถ้าเขา เขายังไม่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาตกต่ำเขาก็อยู่ได้นานหน่อย ก็อยู่ไปได้เรื่อยๆเพราะ
เพราะเพราะเป็นแค่ดวงตกต่ำดวง
เพราะดวงตกต่ำแต่บ้านเขาดีอ่ะ
บ้านเขาถูกต้องอ๋อพอเข้าใจ
เพราะงั้นเขาก็เสียหาย
ค่ะน้อยหน่อย
ดวงมันแย่ก็คือน้อยหน่อยเพราะงั้นเขาก็ไปได้อีกเรื่องสมมุติว่า หนึ่ง หนึ่งช่วงวัยจรเนี่ยมาสิบปี
ค่ะ
ครับสมมุติว่าตรงเนี้ยคือสิบปีไม่ดีทั้งหมดละแต่ถ้าว่าไอ้เงินทุนของเขาเนี่ย
ค่ะ
บ้านมันดีไอ้ตัวดวงเสียหาย มันก็มันก็ สะดุดหรือมีปัญหาหรือเกิดอะไร ต่างๆที่ล้มเล้าเข้ามามันไม่มากมีตัวช่วยเพราะงั้นเขาสามารถอยู่จนถึงครบสิบปี
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
พอเข้าปีที่สิบเอ็ดพับเขาก็ดีขึ้นแล้วนี่
อืม
นะพอเปลี่ยนถนนชีวิตใหม่อาจจะดีขึ้นแต่บางทีอาจจะไม่ดีก็ได้นะ
อืม อืม
มันมีสองอย่างอ่ะมันก็เป็นไปได้ทั้งดีและก็เป็นไปได้ทั้งไม่ดีแต่ถ้าพอมันดวงมันดีขึ้นพับมันก็จะ
ค่ะ
ดีขึ้นได้ละ
ค่ะ
เพราะบ้านเขาดี
อืม
ดวงมันไม่ดีหมดแล้วนี่
ค่ะ
เพราะงั้นบ้านดีดวงดี
ค่ะ
มันก็เจริญก้าวหน้าอีก
อ
มันืก็ยังยังไปได้รอดบ้านก็ยังอยู่อย่างปกติสุข
ม อืม
นะไม่ต้องถูกถูกยึดครับเพราะงั้นก็คือไล่ไปแล้วก็เจอว่า ต้นเหตุที่มาอยู่ตรงเนี้ยเพราะดวงมันพามา
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจึงในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ย มันจึงมีคำคำเนี่ยตลอดเวลาว่า อะไรจะเกิด เกิดจากการกระทำ แล้วเราทำอะไร มันอันดับแรกมาจากดวงก่อน
อือฮึ
เพราะดวงมันดี มันก็คิด ในเรื่องที่ถูกแล้วทำแล้วก็ได้ดี
ค่ะ
เวลาดวงมันตกมันก็คิดในเรื่องที่ผิดแล้วก็ทำออกมาก็ไม่ดี
อืม
เสร็จแล้วก็วิบัติ
ดวงไม่ดีก็พาไปหาหาบ้านที่อาจจะทิศผิดองศาผิดอะไรอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ ครับเวลาดวงดีเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็พาเขาไป เจอไอ้หมู่บ้านที่ดี
ค่ะ
ครับอยู่แล้วก็ยิ่งเจริญขึ้น แต่ดวงมันตกพับมันก็พาเข้ามา
อืม
มาอยู่ อยู่บ้านที่บ้านแบบเนี้ยที่ตรงเนี้ย
อือฮึ
ทีนี้ปัจจัยหนึ่งก็เกิดจากดวง ปัจจัยหนึ่งเกิดจากเพื่อน
อืม
ถ้าเพื่อนไม่มาซื้อบ้านหลังนี้ ไม่มาชวนเขามาเขาก็เขาก็ไม่มาแต่เพื่อน
<chuckles> ค่ะ อืม
มันก็เพราะเพื่อนมัน มันเป็นเพื่อนรักกันอ่ะ
อืม
ก็ย้ายบ้านใหม่ก็อยากอยากจะชวนมาอด
อะฮะ
ครับไม่ได้คิดอย่างอื่น มันเพื่อนก็ไม่ได้ชวนให้เขามาซื้อนะ
คือคือ
คือเขา
ถูกใจเองค่ะ
ดูแลถูกใจ ก็เลยตัดสินใจ
อืม
มาซื้อ
ค่ะ
ผลสุดท้าย
ทำต้องย้ายหมด <laughs>
ทั้งตัวเขาและเพื่อน ย่ำแย่ ย่ำแย่ไปตามๆกัน
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
ย้ายบ้านใหม่ก็อยากอยากจะชวนมาอวด
อ่าฮะ
ครับไม่ได้คิดอย่างอื่น เพื่อนก็ไม่ได้ชวนให้เขามาซื้อนะ
คือคือ
คือเขา
ถูกใจเองค่ะ
ดูแลถูกใจ ก็เลยตัดสินใจ
อืม
มาซื้อ
ค่ะ
ผลสุดท้ายย่ำแย่ไปตามๆกันเพราะฉะนั้น
อืม
ชีวิตเรา ชีวิตทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ปัจจัยแรก อยู่ที่ดวงดวงนี่สำคัญมาก
อือฮึ
เวลาดวงดี มันก็จะคิดถูก ทำออกมาก็จะได้
ค่ะ
เวลาดวงมันไม่ดีมันก็คิดผิดทำออกมาแล้วแล้วก็เสีย เพราะฉะนั้น ทุกคนเนี่ย ดูแลดวงให้ดีเนี่ยสำคัญที่สุด
อือฮึ
โดยประเพณีคนจีนเนี่ยเขาจะถึงสิ้นปีทีนึงเนี่ยเขาบอกว่าภาษาจีนเขาเรียกว่าแช่แก่มึง
ค่ะ แปลว่าอะไรคะอาจารย์
แช่แก่มึงก็คือ ตรวจดวงชะตาทั้งครอบครัว ครับ
อืม
เพื่อที่จะให้ รู้ว่าปีหน้ามันเป็นยังไง
อือฮึ
ควรจะปรับตัวยังไงควรจะทำยังไงเพื่อให้ปีหน้าไม่วิบัติ
อืม
ครับอันนี้คือโดยประเพณีคนจีน จะมีคำเนี้ยภาษาจีนเขาเรียกแช่แก่เมือง แช่ก็คือตรวจ ชะตาของครอบครัวทุกคน
ค่ะ
ว่าปีหน้าเป็นยังไงอันนี้คือโดยประเพณี
อือฮึ
เขาจะทำกันแต่มารุ่นหลังรุ่นหลังมันก็ประเพณี นี้ก็มันมันเจือจางไป มันก็หายไป
อืม
อ่าเพราะงั้น ก็ นานาจิตตังก็ต่างคนต่างคิดเพราะงั้นไอ้เรื่อง
ค่ะ
แช่แก่มึงก็คือตรวจชะตากรรมของทุกคนมันก็ค่อยๆหายไป แต่สมัยโบราณก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
สมัยแม่ผมอยู่เขาก็ทำแบบนี้
อืม
นะอาจจะ
เหมือนกับว่าถ้า
มาให้ มาให้สิงแสตรวจดู
ถ้าถ้าสมมติว่าช่วงไหนดวงดีปุ๊บทำอะไรทำเลยเดินหน้าเต็มที่แต่ถ้าไม่ดีก็อาจจะจะได้รอบคอบถูกไหมอาจารย์
ครับฮะ พอรู้ว่า ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ว่าตรวจดูแล้ว ในครอบครัวคนไหน ดวงชะตานี่ ไม่ดีมีเรื่องวิบัติ
ค่ะ
เออข้อแรกเขา คนเนี้ย ให้ห้ามเดินทางไกล
อืม
อยู่เฉพาะใน ในตัวจังหวัดตัวเอง
อือฮึ
แล้วทำอะไรต้องรอบคอบหน่อย
อืม
ครับ
นี่ไง
แต่มันก็มี คนไหนชะตากรรมเขาก็มี การปรับชะตากัน
ค่ะ
แต่คนที่ดีอยู่แล้ว ปกติก็ไม่ต้องทำอะไรคนที่ไม่ดีก็จะมาปรับชะตาเพื่อไม่ให้เลวร้าย ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย case study ที่อาจารย์นำมาเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเออยากจะบอกว่ามันมีประโยชน์แล้วมันเป็นเกร็ดความรู้ที่ก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
เราควรเหมือนกับว่าให้รอบคอบหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยดูตรวจดูดูดวงชะตาหรือปรึกษาใช่ไหมคะ
อ่า ครับ อ่า ครับ อ่าเพราะงั้นอ่าเพราะงั้นเนี่ยทำไมเขาเวลาจะทำอะไรถึงต้องดูฤกษ์อ่ะ
นั่นน่ะสิอาจารย์
ครับดูฤกษ์ มันก็ทำกันทุกวันนี่มันเจาะจงเฉพาะวันนี้ทั้งจะดีวันนู้นจะไม่ดี
อืม ค่ะ
ครับเพราะมันเป็นตัวที่เราชี้ก็มองไม่ได้ว่าตัวไม่ดีอยู่ตรงไหนมันมองมองมองไม่เห็น
อืม ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าพอทำผิดพับมันเกิดอย่างนั้นจริง
ถูกต้อง
ครับเพราะงั้น ตัวที่จะเกิดหรือไม่นั้น เราต้องไปดูว่า ความเป็นจริงมันเป็นไหม
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย เขาเขาถึงยึดตัวความจริงสามอย่าง
อือฮึ
ครับอย่างที่หนึ่งก็คือมองเห็น
อืม
แล้วเราเมื่อเราเห็นแล้วเราก็รู้ได้ละ
ค่ะ
ว่าโอเคครับทำตรงนี้เนี่ย โอกาสจะผิดมันเป็นยังไง เพราะงั้นตัวรู้ได้แล้วคาดเดาถูกเพราะอะไรเพราะจากสถิติที่เขาเห็นมาที่รับรู้มาเนี่ยพอคนนี้ทำแบบนี้ผลสุดท้ายก็ต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ จะเกิดผลแบบนี้ค่ะ
มันมันเจอได้เจอบ่อยอันนี้คือตัวความจริงตัวหนึ่ง
ค่ะ
ความจริงตัวที่สองก็คือว่าด้วยเหตุกับผล เพราะงั้นทุกอย่างต้องมีเหตุผลนะ
ใช่ค่ะ
เพราะงั้น เมื่อคุณทำเหตุแบบนี้ มันก็จะต้องเกิดผลอย่างนี้ ครับก็เหมือนกับคุณเอาเม็ดมะม่วงไปปลูกผลสุดท้าย
ก็ต้องได้มะม่วง
เป็นต้นมะม่วงผลออกมาก็ต้องเป็นมะม่วงมันจะเป็นละมุดเป็นลางสัตว์มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อืม
มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับก็เหมือนอย่าง ที่ผมเคยยกตัวอย่างด้วย ยกบ่อยว่าเข้าไปในซอยลึก
ค่ะ
แล้วก็ ไปเปิดร้านแล้วก็จับองศา ทิศทางดูดวงดูฤกษ์ ทั้งหมดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีหมดอ่ะถูกต้องหมดดีหมดอ่ะ
ถูกต้องหมด ทุกองศาทุกฤกษ์อะไรดีหมดทุกอย่าง
ครับแต่มันต้องเดินเข้าไป ตั้งร้อยเมตรอ่ะไม่ต้องร้อยเมตรอ่ะสิบเมตรก็พอแล้ว
สิบเมตรก็เหนื่อยแล้วอาจารย์
แต่ไอ้ร้านข้างนอกเนี่ยรถจอดพับซื้อแล้วหยิบขึ้นรถได้แล้วใครอ่ะเขาจะจอดรถแล้วเดินเข้าไปสิบเมตรแล้วต้องขอบหิ้วออกมา
อืม
เพราะงั้นอันนี้เนี่ยเราใช้สามัญสำนึกก็รู้ละ
ใช่ค่ะ
ว่าด้วยเหตุผลอ่ะมันไม่
อืม
มันไม่สมเหตุผล
อืม
คุณมีเหตุลำบากแบบนี้
อืม
แล้วใครอ่ะเขาจะต้องการลำบาก
อืม
เพราะงั้นตรงนี้ว่าด้วยเหตุและผล
อืม
ครับ แล้วตัวฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นอันดับที่สาม
ค่ะ
ทั้งสามอย่างเนี่ย ต้องให้เข้ากันได้
ค่ะ
ต้องหนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้ว ต้องสองก็ต้องให้มันได้แล้วอันดับที่สามถึงมาฮวงจุ้ยเพราะงั้นอะไรนี่สามขั้นตอนตรงนี้ต้องครบ
สาม อืม อืม
ต้องให้ได้ไม่ใช่ฮวงจุ้ยอย่างเดียวแล้วก็ดีแล้วก็ดีมันไม่ใช่
อืม
ครับเพราะงั้นทุกอย่างต้องมี ต้องต้อง
ต้องมีองค์ประกอบให้ครบ
ต้องต้องมีองค์ประกอบและต้องมีเหตุมีผล
ค่ะ อืม
เออไม่ใช่บอกว่า ชี้แบบนี้ก็เป็นแบบนี้ชี้แบบนั้น คือมันทั้งหมดต้องมีตัวสถิติที่เกิดขึ้น
อือฮึ
ต้องมีความคำว่า มันสาเหตุ
ค่ะ
ต้องมีตัวสาเหตุ
ค่ะ
ต้องมีสาเหตุตรงนี้ก็ต้องมีตัวที่ เคยต้องเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้ว เพราะงั้นก็คือตัวสถิติ
อืม อืม
เพราะงั้นทั้งหมดต้องมาจาก มีเกิดขึ้นจริง และเราทั้งมา
อืม มา
มาใช้กัน ถ้าไม่มีเกิดขึ้นจริงตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงละ เพราะงั้นมันไม่ได้ความจริง ครับ
อืม ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูดวงกันค่ะ พักสักครู่ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะ เรายังอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์เช่นเคยค่ะสำหรับดวงแรกในวันนี้ที่ท่านผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาฝากกันนะคะ ก็คือดวงของคุณคุณพันธ์ค่ะอาจารย์จากกรุงเทพนะ
ครับ
คะเป็นคุณผู้หญิงเกิดวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ สองพันห้าร้อยสาม
ครับ
ค่ะ เวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ
ครับดวงนี้นับจีนอายุห้าสิบแปด
ค่ะ
เก่งหลายอย่างหนึ่งพูดเก่ง สองทำงานเก่ง
ค่ะ
สี่คิดเก่ง ห้าเรียนรู้อะไรได้เก่ง
ค่ะ
ครับแต่มีจุดยืนตัวเองสูง
อืม
ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆคิดอะไรทำอะไร คนอื่นทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ
อือฮึ
เพราะงั้นเขาก็ต้องทำเอง
ค่ะ
แต่ดวงนี้อะไรที่เขาทำเองเขาจะประสบความสำเร็จ
อือฮึ
แต่อะไรที่ให้คนอื่นทำมักจะติดปัญหาตัวนี้ ไม่ได้ดั่งใจ
ค่ะเพราะตัวเองเก่งไงอาจารย์
แต่ว่า ครับแต่ว่าเวลาเชื่อเขาปักใจเชื่อนะ
ค่ะ
และดวงนี้ เรื่องรักใครแล้วรักก็ปักใจรัก รักใครก็รักคนนั้นเลยปักใจเลย
ค่ะ
เพราะงั้นพอปักใจรักเนี่ยมันก็ มันก็ติดตัว เขาติดตัวหึงหวงอ่ะ
อืม
เเพราะงั้น คู่ครองต้องทำอะไรให้อยู่ในร่องในรอยนะ ผิดร่องผิดรอยเนี่ยไม่ได้เลย
เดี๋ยวอารมณ์เสีย
อารมณ์ไม่ดีละ
<laughs> ค่ะ
เพราะงั้นดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นดวงที่เสียโอกาส มีโอกาสแต่มักจะไม่ได้
อือฮึ อืม
เพราะว่าดวงเขาเนี่ยถูกปิด ถ้าดวงนี้
อืม
เมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็ดี
ค่ะ
ดวงนี้ ตัวต้นชีวิตนั้น ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก จะว่าไม่ค่อยดีก็ไม่ได้นะวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่ดีมาก วัยเด็กก็คือช่วงไหน ก็คือช่วง ก่อนอายุยี่สิบสอง
ค่ะ
ก่อนอายุยี่สิบสองเนี่ยเป็นช่วงที่ดี ครับแล้วก่อนอายุสี่สิบสองเนี่ย เป็นช่วงที่ ที่ที่ทำอะไรสมหวัง
อืม
เพราะงั้นเราต้องถือว่าช่วงต้นชีวิตเนี่ย นะส่วนดีก็มีเยอะแต่ว่าโอกาสผิดหวังก็มี
ค่ะ
เข้ามาอายุสี่สิบสองเป็นต้นมาเนี่ย
เป็นไงคะอาจารย์
ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวปัญหาเกิดละ
อือฮึ
มักจะติดขัดมักจะไม่ได้ มักจะมีเรื่องคู่แข่ง มักจะเรื่องผิดพลาด ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนเก่ง
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนรอบคอบนะ เป็นรอบคอบมากแต่พอดวงมันไม่ดีรอบคอบยังไงมันก็ไม่ดี
อืม ค่ะ
เพราะดวงมัน ดวงมันพาไป แต่พอเข้า อายุ ห้าสิบสอง
เป็นไงคะอาจารย์
ห้าสิบสองเนี่ยก็คือ ในช่วงพศ พศพศห้าสี่
อือฮึ
เพราะงั้น ครับ ช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่เสียโอกาสละ
อือฮ
ครับ
ึ
แล้วเป็นช่วงที่ ที่ที่มีตัวมีตัวบาดเจ็บเข้ามา
อือฮึ
คือบาดเจ็บและเสียตังค์
อืมบาดเจ็บและเสียตังค์หมายถึง
คือเจ็บตัวด้วยเจ็บใจด้วยไม่ไม่ใช่เจ็บตัวก็เจ็บใจ
อ๋อฮะ
ครับ แล้วต้องเสียตังค์ด้วย เพราะงั้นจะเป็นช่วงที่และและตัวที่ที่เกิดขึ้น
อืม
เกิดขึ้น เห็นชัดๆก็คือ
ค่ะ
ช่วงอายุห้าสิบเก้า เอ้ยไม่ใช่ช่วงอายุห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
พศห้าเก้า
ค่ะที่ปีที่แล้วที่ผ่านมาค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์
พศห้าเก้าครับ ห้าเจ็ดเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเป็นเวลาห้าปี จะมีตัวบาดเจ็บแล้ว
บาดเจ็บก็คือจะ
อ่าคือไม่ใช่เจ็บใจก็เจ็บกาย
อื
ครับเจ็บใจก็คือเสียหาย
ม อืม
เจ็บกายก็คือเกี่ยวกับเรื่อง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 สุขภาพ
เลือดตกยางออกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ฮะก็ก็มีมีสิทธิ์ที่จะเกี่ยวกับตัวนี้เพราะงั้นก็ขอให้
ค่ะ ค่ะ
ระมัดระวัง ให้ดีแล้วก็ ตั้งใจรับเหรียญไปแก้
ใช่ค่ะ
นะฮะทุกๆปีเพราะการแก้แก้ครั้งละหนึ่งปี
ใช่ เหรียญมีอายุหนึ่งปี
ครับ
หรือว่าจะจะอาจจะมีอาจารย์บางทีอาจารย์จะให้เป็นเหรียญประจำเดือนนี้
ฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้นะคะ ดวงถัดมาค่ะ ดวงของคุณบอลจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ อาจารย์
ครับ
เป็นคุณผู้ชายค่ะ เกิดวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีค่ะ
ครับ ปีนี้อายุสามสิบสาม
ค่ะ
ตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าเป็นต้นมา
ค่ะ
เป็นเวลา เป็นเวลาห้าปีพอดี
ยี่สิบเก้า สามสิบสาม
รวมทั้งปีนี้ห้าปี
ใช่ใช่ ห้าปีพอดี
ครับ
ทำไมคะอาจารย์
เพราะงั้นห้าปีนี้เนี่ย มีตัวอุบัติเหตุ
อืม
คำว่าอุบัติเหตุก็คืออะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่โดยไม่คาดคิด
ค่ะ
ครับเพราะงั้นอุบัติเหตุตัวนี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเสียตังค์ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง เสียตังค์ คือ อุบัติเหตุตรงนี้ สิบสองวัน สิบสองวันจะเกิดขึ้นกับเขาหนึ่งวัน
อือฮึ
เป็นเวลาห้าปีที่ผ่านมา
อุบัติเหตุของอาจารย์ไม่ใช่แบบ อาจจะไม่ใช่แบบเลือดตกยางออก แต่อาจจะเป็นที่อะไรที่ไม่คาดฝัน
อ่าคือคือข้อแรกคือเสียตังค์
ที่จะได้แล้วไม่ได้อะไรใช่ไหมอาจารย์ ค่ะ
หนึ่งเสียตังค์
อืม
สองผิดหวัง
อือฮึ
สามสุขภาพ
อืม
ครับแต่ในนี้มีบาดเจ็บไม่มากนิดหน่อย
ค่ะ
เพราะงั้นเรื่องบาดเจ็บต้องถือว่า น้อยมาก
น้อยน้อยมากใช่ไหมคะ
น้อยมาก แต่มันมีตัวเป็น ครับเพราะงั้นแต่ปีนี้เป็นปีสุดท้ายละ
ค่ะโอ้
ครับ
ดีจัง
พอหลังจากปีนี้ไปตัวนี้ก็หมด
ค่ะ
แล้วดวงนี้เป็นดวงเก่ง มีความสามารถมากไหวพริบปฏิภาณ
ค่ะ
ดีเหตุการณ์เฉพาะหน้าไว
อืม
และดวงนี้เรียนรู้อะไรได้ไวมากไวกว่าคนอื่น
อือฮึ อืม
ครับ อตอนนี้อายุยังย้อนน้อยอยู่
ค่ะ สามสิบสามเอง
ดวงนี้เนี่ยอนาคต มีอนาคตที่ดี
อนาคตดีนะคะ
ครับ เพียงแต่ว่า ต้อง ต้องปรับดวงให้
ค่ะ
ให้ให้ให้ตัวขัดแย้งนั้นให้หายไป
อือฮึ
เพราะมันติดตัว ถนนชีวิตเนี่ยติดตัวขัดแย้งเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ดวงเขา การเงินเนี่ยเขามีพร้อมอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
แต่ว่ามีเงินเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใช้จ่ายเมื่อนั้น
อืม
แม้กระทั่ง ให้ใครยืมเงิน
อืม
ยืมแล้วเนี่ย
มักไม่ได้คืน
ได้คืนเนี่ยน้อยไม่ได้คืนเนี่ยจะมาก
ค่ะ
มักจะเป็นอย่างนี้เพราะงั้นตัวนี้คือเป็นตัวติดลบสำหรับดวง ดวงเนี่ย ที่ที่มาดูดวงคนนี้จริงๆอายุน้อยนะ
ใช่ค่ะถือว่ายังน้อยจ้ะ
ดวงนี้ ดวงนี้ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆหรอก
อืม
ครับ เพราะงั้น เขายอมมาเชื่อเนี่ยผมว่าเขามีบุญ
อืม
เพราะ การเชื่อไม่ได้ทำให้เขาเสียหาย โอกาสเขาดีขึ้น
ค่ะ
ความดีเขาเกิดนะเหมือนอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ห้าปี นะมีตัวมีตัวอุบัติตัวเนี้ยคือตัวที่ไม่คาดคิดอ่ะ
อือฮึ
เพราะงั้นถ้าเราแก้ตรงต้นห้าปี ตัวไม่คาดคิดตัวนี้ไม่เกิดละ
ไม่เกิดอือฮึ
แต่คำว่าไม่เกิดก็ไม่ได้คือร้อยหนึ่งเกิดเพียงยี่สิบห้า
ก็คือ
เพราะงั้นกระทบกระทั่ง
นิดหน่อย
กระทบกระทั่งแค่ตกใจ
ใช่ไหมอาจารย์ อ๋อ
นะเพราะงั้น ไม่ไม่ ไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะ
มากมาย ในศัพท์ของฮวงจุ้ยเนี่ยครับว่าวิชาฮวงจุ้ย เป็นวิชา ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับฝืนฟ้าลิขิต
อือฮึ
แต่ไม่ใช่ขอฟ้าขอดินขอพระขอเจ้า
อืม
แต่ต้องทำบุญทำกุศล เพราะงั้น การทำบุญทำกุศลต้องทำคือทำบ่อยๆแต่ไม่ต้องทำเยอะๆ
ค่ะ อือฮึ
ทำตามกำลังของเราเช่น เรามี หมื่นหนึ่ง ทำสักร้อยสองร้อย ไม่ได้เดือดร้อน
อ่าฮะ
ครับ ทำบ่อยๆเวลาทำเสร็จพับเนี่ยอย่าให้เขาให้พร
อืม
นะทำกับหลวงพ่อก็ทำกับใครไหนใครไหนก็ได้ก็แล้วแต่เขาก็ต้องให้พรนะก็ว่าอย่าให้พร
ค่ะ
พระก็ต้องให้พรเพราะอย่าให้พร เรามากรวดน้ำ
อืม
แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ไม่ขอเหมือนกัน แล้วเราจะได้แต่ดวงเนี้ย ไม่ใช่เขามีทำบุญมา ก็ต้องพ่อแม่ทำบุญทำกุศลมา เพราะงั้นเขาก็จะทั้งได้โดนบันดาลให้ให้มา
มา
หาหารายการเรา
เอา อืม <laughs> ใช่ค่ะก็ฝากถึงคุณบอลนะคะก็มามามาแก้ทุกทุกปีค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วนะคะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
และแน่นอนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้เป็นประจำที่นี่ ทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ